บ้านที่ภายนอกดูสะอาดแต่จริง ๆ แล้วฝุ่นเต็มไปหมด เลยต้องใช้บริการแม่บ้านออนไลน์เพื่อจัดการปัญหาเหล่านี้ ความประทับใจคือพี่เขาตั้งใจทำงานมากแล้วทำความสะอาดครบทุกจุด กระจกบานเลื่อนแล้วก็ตู้ built-in ที่เราไม่เคยทำความสะอาดมาก่อน พี่เขาก็จัดการให้หมด พูดเลยว่าคุ้มค่ามาก เพราะว่าพี่เขาทั้งดูดฝุ่นถูพื้น ล้างระเบียงแล้วก็ล้างห้องน้ำนะคะ ครบถ้วนมากๆ เรื่องความสะอาดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าพี่เขาเก็บงานละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย จุดที่สกปรกที่สุดอย่างร่องประตูบานเลื่อนนะคะ เขาก็ทำย้ำจนกว่าจะสะอาด ทั้งเช็ดแล้วก็ดูดฝุ่นย้ำสามรอบไปเลย พี่เขาสุภาพมากๆนะคะทำงานแบบมืออาชีพ อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ ก็มาแบบครบถ้วนนะคะ แล้วงานเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดเสร็จก็มีการเช็ดแห้งแล้วก็มีการพับทิชชู่ให้น่ารักมาก ใครที่มีเวลาน้อยนะคะ แนะนำให้ใช้บริการเลยค่ะ เพราะว่าจองง่ายแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆ เข้าไปที่แอป btaskee นะคะ แล้วก็เลือกบริการทำความสะอาด เลือกวันเวลาที่ต้องการ และหลังจากนั้นเราก็ปล่อยคิวได้เลย จองผ่าน btaskee ก็คือไว้ใจได้นะคะ ก่อนกลับพี่เขาก็เปิดกระเป๋าให้ดูทั้งหมดเลย ปิดจบ สอง ชั่วโมงบ้านกลับมาลื่นเดินสบาย ห้องน้ำก็เงาวับ love สุดๆ